สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Sutus Munketwit เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ วันนี้ได้มาติดตามผล ในการใช้ปุ๋ยทองล้น แล้วก็ ปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมน CP 301 นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า แปลงนาแปลงเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ย เจ้าของบอกว่า ไม่ ข้าวไม่กินปุ๋ย แล้วก็ผมได้มาแนะนำ ในการใช้ปุ๋ยทองล้น นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะฮะ ครับ โดยเฉพาะแปลงนี้นะฮะที่อยู่ทางด้านบนเนี่ย ปีที่ผ่านมา เขาขาดทุน เรื่องเกี่ยวกับที่ดินเขาไม่ดีนะครับ เขาบอกว่า ตรงเนี้ย มันเป็นดินดานแล้วก็ ข้าวไม่กินปุ๋ย นั่นหมายความว่า ข้าวไม่กินปุ๋ยก็หมายความว่าน่าจะมาจากปุ๋ยเคมีซึ่งเขาใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดนะฮะ ก็มีอาหารไม่ครบถ้วน นะครับแต่ปีนี้ มาเจอกับผม นะครับ ก็ให้ใช้ปุ๋ยทองล้น โดยการผสมกับเคมี1ลูกต่อ1ลูก แล้วก็หว่านไป4ไร่ ต่อ2ลูก แล้วก็ฉีดด้วย CP 301 ครั้งแรก นะครับโดยการผสมกับ สารฆ่าแมลง นะฮะ5 cc นะครับ CP 301 เนี่ย5 cc ต่อน้ำ20 ลิตรแต่เขาใช้ถัง200 ลิตรก็คือ50 cc ต่อ น้ำ200 ลิตรแล้วหว่านไปได้5ไร่ ผลปรากฏว่า ข้าวออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะเนี่ยครับ รวงออกมารวงใหญ่รวงยาว ของคุณเฉลยเนี่ย นะครับที่ได้ เกี่ยวกับข้าวหอมมะลินะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับโบราณบอกว่าอันนี้ข้าวที่ออกดอกเนี่ยหมายถึงข้าวที่มันสมบูรณ์ไม่ใช่เป็นข้าวเป็นโรค ผมก็เป็นลูกชาวนาเนี่ยฮะคุณปู่คุณย่าคุณพ่อบอกว่า ถ้าข้าวมันออกมาเนี่ยมาดูทางฝั่งนี้มั่งเนี่ยข้าวของเขาหมดเลยเนี่ยออกดอกเนี่ยหมายถึงข้าวมันสมบูรณ์นะมันออกดอก ไม่ใช่ข้าวเป็นโรคนะฮะ ส่วนมากเนี่ยข้าวอย่างเงี้ยจะไม่มีถ้าใช้เคมีแต่อันเนี้ย ใช้ปุ๋ยทองล้นซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ก็มาหว่าน เป็นยังไงฮะดูข้าวขึ้นสะพั่งเลยเขียวไปตลอด นะครับ ไม่มีตรงไหนที่มันเหลืองหรือ เป็นโรค ใบแห้งใบลาย แล้วก็ หนอนม้วนใบไม่มี แล้วก็หนอนกอไม่มี นะครับ เนี่ยฮะ ข้าวขึ้นนะครับ รวงสวยสะพรั่งเลย นะครับ ทีนี้ ในการที่ใช้ปุ๋ยทองล้น แล้วก็ใช้ ปุ๋ยน้ำ CP 301เนี่ย มันก็ต้องมีเทคนิคในการใช้ ถ้าใครอยากรู้นะครับก็ติดต่อผมได้นะครับ อาจารย์สุทัศน์ Munketwit เบอร์โทรศัพท์ก็ 064 357 5968 ดูนะครับ ข้าวหอมมะลิของ ยายเฉลยเนี่ยกับพี่ชนะเนี่ย คือได้ไปแล้วนะครับ3 ไร่ นะครับที่เขาเคยได้3 ไร่เนี่ยเขาได้เกวียนกว่าแต่ปีนี้เขาได้ไร่ละ95ถังต่อไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ข้าวกอขอ นะครับ แล้วมันขึ้นสูงมากนะครับเนี่ย ขึ้นเลยเอวนะครับ ออกมาสวยมากเนี่ยตรงเนี้ยฮะ ข้าวไม่กินปุ๋ย ก็ธาตุอาหารมันไม่ครบ ทีนี้มาใช้ทองล้น ดูนะครับ อันนี้ข้าวแปลงนี้ นะครับเขาหว่านกันคนละครั้งนะฮะรวงก็จะออก มาก่อนนะครับ แต่อันเนี้ย หว่านห่างกันแค่ 2-3 วัน นะครับมันก็ออกรวง อันนี้โอ้โห รวงใหญ่รวงยาว เดี๋ยวติดตามกันนะครับติดตามอีกเดี๋ยวผมมาดู จะพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูแปลงนี้อีกว่า ตอนที่มันออกรวง ที่เขาเรียกว่าพับพึงเนี่ย มันจะเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ถึงจนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วครับนะ เพราะว่ายายเฉลยกับพี่ชนะเนี่ยเขาเชื่อแล้วว่าปุ๋ยทองล้นเนี่ยมันดีกับเคมี นะครับ มันดีกว่า ก็เห็นสภาพอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ดูดอกดูรวงนะครับ แล้วข้าวเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยส่วนมากใช้ปุ๋ยทองล้นกับ CP 301เนี่ยเม็ดลีบมันจะไม่ค่อยมี ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะมันไม่ค่อยมี เพราะว่าเพิ่งใช้ครั้งแรกในปีแรก นะครับถ้าปีต่อไปเดี๋ยวมาชมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ย ยายเฉลยกับพี่ชนะเนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ยทองล้นกับ CP 301นี่แหละไปตลอด เห็นไหมครับข้าวใบเหลืองไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะฮะคนที่เขาใช้เคมีก็อยู่ที่ใกล้ๆที่ของ คุณเฉลยกับพี่ชนะนี่แหละ อยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เดี๋ยวมาชมกันฮะเนี่ยครับ เห็นข้าวไอ้เนี่ยมันรวงออกมาเนี่ยอันนี้มันยังไม่ค่อยงวยเพราะเขาหว่านกันคนละครั้งนะฮะ มันห่างกันประมาณ 4-5 วันอันนี้อีกโอ้โหดูอันนี้ครับ อันนี้ครับเนี่ยครับ ถ้าไปเจอแบบเนี้ยบอกเกษตรกรเลยนะฮะที่ผมรู้มาจากคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ผมก็อายุ65แล้ว ก็รู้มาตั้งแต่เมื่อสมัย50 กว่าปีเขาบอกว่าถ้าข้าวมันออกดอกอย่างเนี้ย หมายถึงข้าวมันสมบูรณ์มีอาหารครบถ้วน ไม่ใช่ข้าวเป็นโรคนะครับ เนี่ยครับครับวันนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดสักตะไคร้กดกระดิ่ง นะครับสำหรับผมจะมีให้ดูโดยเฉพาะข้าวเนี่ย เราทำกัน คือทำกันตลอด เกษตรกรคนไทยเราเนี่ย คือเป็น กระดูกสันหลัง ของชาติเนี่ย จะทำข้าวกันเยอะนะฮะผมก็มาเน้นเรื่องข้าวนะครับ ว่าทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย จะได้ มีอยู่มีกินมีใช้ได้ผลกำไรถ้าได้ ไร่ละ100กระถังเนี่ยยังไงมันก็ไม่ขาดทุนนะครับ แล้วก็ราคามันก็สูงด้วยแต่ถ้าเกิดไร่หนึ่งงานได้ไม่ถึงเกวียนเนี่ย มันก็ได้แค่ไร่ละ ไม่เกิน 5,000 มันก็อยู่ไม่ได้แหละครับแต่อันนี้ถ้าเกิด ถ้ามันได้100กระถังเนี่ยมันได้ 6,000 กว่า นะครับกดไลค์กดแชร์ กดสักตะไคร้กดกระดิ่งกันนะครับผมก็จะมี ข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรโดยเฉพาะข้าวนะครับ ก็วันนี้ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ